สาวรู้สึกโล่งใจที่ได้เลิกกับแฟน มะปรางเป็นสาวมุ่งมั่น ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ มีแฟนชื่อทอม เป็นหนุ่มเจ้าชู้และอารมณ์ร้อน ทอมทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด และทอมก็จะมีกิ๊กสาวๆหลายคน มะปรางเคยขอเลิกกับทอม แต่ทอมก็จะเดินทางมาที่กรุงเทพ มาถึงที่ทำงานของมะปราง แล้วก็มาเอะอะโวยวายทำลายข้าวของและทำร้ายร่างกายมะปราง ทำให้มะปรางอับอาย จนมะปรางกลัวว่าจะกระทบถึงงานจึงไม่กล้าเลิกกับทอม อยู่มาวันหนึ่ง มะปรางไปหาทอมที่ต่างจังหวัดตอนค่ำ มะปรางเข้าไปในบ้านก็รู้สึกว่าทอมเก็บรูปคู่ของมะปรางออกจากบ้านไปหมด แล้วมะปรางก็เดินไปที่ห้องนอน ก็เห็นทอมนอนกอดสาวและหลับอยู่ มะปรางจึงใช้มือถือถ่ายรูปเอาไว้ แล้วมะปรางก็เดินทางกลับกรุงเทพ วันรุ่งขึ้นมะปรางส่งรูปให้ทอมดู และมะปรางขอเลิกกับทอมและขอหย่ากับทอม คราวนี้ทอมยอมหย่าให้กับมะปรางแต่โดยดี เพื่อทอมจะได้ไปอยู่กับสาวคนใหม่ ส่วนมะปรางรู้สึกโล่งใจและสบายใจที่ได้ชีวิตของตัวเองกลับมา